เอาละครับตอนนี้เราอยู่ในรายการ Ghost Game ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft โอเคงั้นมาต่อกันเลยสร้างบ้านก่อน โอเค
แล้วก็ยังมากนะลูกนะ
อืม อืมอืม อืม อืมอืม
อ่านเรื่อย
อืม
พรุ่งนี้เช้าแม่จะทำ
อืมอืม
พรุ่งนี้เอาไปโรงเรียนไม่ใช่เหรอ
เออสอบไงพรุ่งนี้ก็จะมีตังค์ที่เอาไปส่งโรงเรียน
อืม
โอ้โห
อืม
พรุ่งนี้เช้าวันศุกร์
อืมอืมอืม
ทำให้แม่ลำบากตื่นตีอะไรนะ
อ๋อเมื่อกี้เสียงพ่อนะฮะ
ห้า ห้า แม่ทำไม่เป็น
ขอต้องขออภัย
เออแอล
แม่ต้องทำที่ไก่
ด้วย
แล้วดูดูดูช่วงจังหวะด้วย
งั้นเดี๋ยวให้ทำวันวันอาทิตย์ก็ได้
ศุกร์เสาร์
วันจันทร์หนูก็ยังไม่ปิดเทอม
วันจันทร์
เออเป็นวันจันทร์
โอเค
วันจันทร์
อืมอืม
แม่นอนเร็ว
โอเค อืม
ไม่คือมัน
อืมอืม อืมอืม อืมอืมอื
ไม่ตัง
ม อืม โอเค
แม่ตื่นนอนเช้า
อีหยะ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  สร้างบ้านแค่นี้ก่อน ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนอย่าไปทิ้งตัวของ กอดขาเธอเอาไว้ฉันต้องกลับหาเธอ อย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์หากเธอไม่หมดใจ
ไม่
โอเค
ไม่ไม่ทำให้หนูก็ได้ หนูมาดูภาพลูกหนูก็ได้
ชึบ โอ้ยวันนี้เราจะอัดสั้นนิดนึงนะเพราะว่าจะขึ้นนอนแล้ว เฮ้ย โอเค โอเค เฮ้ย ตุ๊ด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  คิปเปอร์จ๋า
แต่
ระเบิดดีจ้ะ
ไปบุรีรัมย์ก็ไม่ค่อยเยอะ
ระเบิดเลยจ้า
เอ วี แอล ไม่ใช่ แต่ว่า
โอ้ อี
รวมแล้ว
อี โอ้
ตอนนี้ขึ้นข้างบนนะนะลูกนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวครูพาขึ้นไปนะ
ครับ เออโอเคแบบตัดไอ้ขุดขุดหิน อืมอืมอืม
มี
เออ ลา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 มาตูดู
เล็กลูกใหญ่
ตูลูที่ดูสมาธิ
แล้ว
โอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ย
<laughs>